มังกรหยกจอมยุทธ์ล่าอินทรี ปฐมบทของอมตะนิยายชุดไตรภาคมังกรหยกอันลือลั่นของอาจารย์กิมย้ง ซึ่งก็ได้อาจารย์หลี่จื้อชิง นักเขียนชื่อดังจากฮ่องกง ที่ฝีมือได้รับการยอมรับจากนานาประเทศ มาเป็นผู้ถ่ายทอดเรื่องราวในฉบับการ์ตูนให้เราได้อ่านกัน เอกลักษณ์ของการ์ตูนเรื่องนี้ก็คือลายเส้น และวิธีการดำเนินเรื่องที่สะอาดตา แตกต่างจากการ์ตูนฮ่องกงเรื่องอื่นๆ และอาจารย์หลี่จื้อชิงยังได้รับคำชมจากอาจารย์กิมย้งว่าเป็นนักเขียนที่เขาพอใจมากที่สุด เนื่องจากอาจารย์หลี่จื้อชิง สามารถถ่ายทอดเรื่องออกมาในฉบับการ์ตูนได้ใกล้เคียงกับบทประพันธ์ดั้งเดิมมาก ดังนั้นจึงรับประกันได้ว่าทุกคนจะสามารถสนุกไปกับการ์ตูนชุดนี้ได้อย่างเต็มอรรถรสไม่ผิดเพี้ยนไปจากฉบับนิยายของอาจารย์กิมย้งที่ถ่ายทอดออกมาอย่างแน่นอน หาซื้อมังกรหยกจอมยุทธ์ล่าอินทรีได้ทางเพจและไลน์ Burapat Comics และหาอ่านอีบุ๊กได้ทางเว็บ มังกรหยกจอมยุทธ์ล่าอินทรี ปฐมบทของอมตะนิยายชุดไตรภาคมังกรหยกอันลือลั่นของอาจารย์กิมย้ง ซึ่งก็ได้อาจารย์หลี่จื้อชิง นักเขียนชื่อดังจากฮ่องกง ที่ฝีมือได้รับการยอมรับจากนานาประเทศ มาเป็นผู้ถ่ายทอดเรื่องราวในฉบับการ์ตูนให้เราได้อ่านกัน เอกลักษณ์ของการ์ตูนเรื่องนี้ก็คือลายเส้น และวิธีการดำเนินเรื่องที่สะอาดตา แตกต่างจากการ์ตูนฮ่องกงเรื่องอื่นๆ และอาจารย์หลี่จื้อชิงยังได้รับคำชมจากอาจารย์กิมย้งว่าเป็นนักเขียนที่เขาพอใจมากที่สุด เนื่องจากอาจารย์หลี่จื้อชิง สามารถถ่ายทอดเรื่องออกมาในฉบับการ์ตูนได้ใกล้เคียงกับบทประพันธ์ดั้งเดิมมาก ดังนั้นจึงรับประกันได้ว่าทุกคนจะสามารถสนุกไปกับการ์ตูนชุดนี้ได้อย่างเต็มอรรถรสไม่ผิดเพี้ยนไปจากฉบับนิยายของอาจารย์กิมย้งที่ถ่ายทอดออกมาอย่างแน่นอน หาซื้อมังกรหยกจอมยุทธ์ล่าอินทรีได้ทางเพจและไลน์ Burapat Comics และหาอ่านอีบุ๊กได้ทางเว็บ